ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์ของสสว 9 จะนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม ศูนย์ปฏิบัติการเรียนรู้สู่สังคมดิจิทัล หรือเรียกสั้นๆว่า DLOP ค่ะ
สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 ได้ร่วมจัดกิจกรรมสร้างคน Gen-D ตามโครงการศูนย์ปฏิบัติการเรียนรู้สู่สังคมดิจิทัล ประจำปี 2565 Digital Literacy Operation PACE หรือ DLOP เป็นการส่งเสริม สนับสนุนและพัฒนาการเรียนรู้ด้านดิจิทัลในหน่วยงาน เพื่อให้หน่วยงานสามารถพัฒนาและยกระดับการทำงานตามภารกิจ ในการส่งเสริม ประสาน บูรณาการขับเคลื่อนนโยบายด้านการพัฒนาสังคมระดับพื้นที่ ไปพร้อมกับการสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมในการทำงาน ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งสำคัญที่ทำให้บุคลากรทำงานได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และส่งเสริมศักยภาพขององค์กร พร้อมกับการเป็นพื้นที่สำหรับเผยแพร่ แลกเปลี่ยน แบ่งปัน ทักษะองค์ความรู้ด้านดิจิทัล เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาบุคลากร ในการพัฒนาและยกระดับการทำงานในยุค Next Normal ที่มุ่งสร้างและพัฒนาบุคลากรรุ่นใหม่ ให้รู้เท่าทันดิจิทัล สร้างคน Gen-D Digital Generation โดยหัวใจสำคัญของกิจกรรมนี้จะเป็นการเติมแต่งที่เริ่มต้นจากตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการเติมแต่งความรู้สู่ทักษะการทำงาน เติมแต่งความคิด ไอเดีย สร้างสรรค์ แบ่งปันความหวาน เติมแต่งความสดชื่น สดใส เติมแต่งความสร้างสรรค์ เติมแต่งทุกสถานที่เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และเติมแต่งชีวิตเพิ่มขีดความสามารถ เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ พัฒนา skill เพื่อให้ก้าวทันสู่ยุคดิจิทัล ควบคู่ไปกับการสร้างสรรค์ ด้วยการแต่งกายสบายๆสไตล์ Smart Casual มีทั้งเครื่องดื่ม ขนม อีกทั้งยังเป็นการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน host ในการร่วมจัดกิจกรรมแต่ละครั้ง ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม และช่วยกันแชร์ความรู้ความสามารถด้านดิจิทัลของแต่ละคน และครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราจัดกิจกรรม ประเดิมความรู้เรื่องการใช้ประโยชน์จากมือถือ และการใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชัน Samsung Health โดยมีนักศึกษาฝึกประสบการณ์ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กับทีมงาน ได้เรียนรู้ได้เช็คอินสนุกและมีความสุข
ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่พวกเราได้ร่วมกันสร้าง story เป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง digital literacy ให้กับบุคลากรของสสว 9 ค่ะ
ค่ะ การเรียนรู้นะคะไม่จำกัดสถานที่และเวลา และไม่ว่าสไตล์ไหนก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆได้
พวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังพวกเรา และพบกันใหม่ที่ PS9 Positive Social สื่อสร้างสรรค์สังคมดีๆ จากสสว 9 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และกด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ